กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน สนับสนุนโดยกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีแฟมิลี่
กลับมาสู่รายการของเรานะครับเสียงดี
ประชันเสียงดีในรอบของแชมป์เจ้าสังเวียนกันนะครับ
เสียงดีแล้ว เดี๋ยววันนี้คุยกับตัวแทนจากกาญจนบุรีก่อนนะฮะคุณเกรียงไกรจงเจริญนะครับเป็นรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกาญจนบุรีสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับถ้าได้อีกล้านหนึ่งก็จะไปซ่อมแซมบ้านของผู้ยากไร้หลังต่อไปเ
อ๋อ
อ๋อยังอยู่อีก
รื่อยๆครับ ครับ
เออเออเออ
หลายหลัง
ครับ
ได้
ฝั่งอุทัยธานีครับคุยกับปลัดเทศบาลเมืองการุงคุณธนพัฒน์ดุลยาธิการสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับหนึ่งล้านแรกนะครับเรานำไปขุดนะครับขุดลอกสระประปาขนาด
สวัสดีครับ
สิบสาม ไร่นะครับความลึกไปอีกสองเมตรห้าสิบนะครับ
อ๋อเพิ่มเพิ่มจำนวนน้ำ
ทำให้ปัจจุบันนี้มีน้ำนะครับเพิ่มขึ้นอีกสี่ล้านลิตรต่อปีครับร้อบนี้นำ
โอ
ครับ
มาปรับปรุงในเรื่องของระบบกรองน้ำครับครับ
คุณ อ่าโอเค
อยู่ที่คนสุดท้าย
โอเค เอ๊ะวันนี้เอาเพลงอะไรมาร้อง
ใคร
เพลงแก้วรอพี่จ้ะ
พุ่มพวงดวงจันทร์นะฮะแก้วรอพี่ที่ประกวด
น้องรินล่ะครับ
เพลงกอดฉันก่อนลาค่ะ ของคุณธิดาดวงดาว
พบเลยนะฮะ
เจอเลยครับกอดฉันก่อนลา
กอดฉันก่อนลาจากน้องรินอุทัยธานีครับ
ครับ
มันยุติธรรมกันดีอยู่หรือ มันยุติธรรมกันดีหรือไร กับคนเคยรักกับคนเคยใคร เธอสิเป็นคนไป ฉันสิจำใจทน คุณค่าฉันคงลดลงใช่ไหม เธอถึงได้ทำเหมือนคนละคน ก่อนเคยบอกรักก่อนเคยปากบน ว่าขาดฉันสักคน เธอคงตรอมใจตาย ก้นกระทะยังไม่ทันดำเธอก็เปลี่ยนคำฉันงง ไม่หายนี่หรือคือลิ้นผู้ชายพูดดีก็ตอนหวังได้พูดร้ายเมื่อตอนหวังทิ้ง มันยุ ธรรมกันดีอยู่หรือ มันยุติธรรมกันดีจริงๆถ้าเธอจะไป ถ้าเธอจะทิ้ง ขอบอกเธอด้วยใจจริง กอดฉันสักทีก่อนลา
พี่จ้า พี่สัญญาปีนี้ แล้วไม่มาแต่ง ค่าสินสอดก็ไม่แพงหรือพี่แกล้งให้แก้วรอเรื่อยไป พี่จ้า พี่แถวย่านบ้านนี้เขาว่าแก้วได้ ไม่ขันหมากแล้วหรือไร แก้วแสนอับอายเมื่อถูกหญิงชายประจาน ปีนี้ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่าแต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมาแต่งงานจะรออีกปี คราวนี้คงอีกไม่นานใจ ไว้วันกลัวพี่หลอกลวง พี่จ้า พี่ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ควงพี่อย่าหลอกลวงจงรีบมา แต่งงาน
โอเคค่ะ
น้องรินเสียงสูงก็สูงได้ค่ะ พอเสียงท่อนลงต่ำเนี่ยก็ต่ำได้
อืม
แต่โดยเนื้อเสียงก็ยังกังวานและรู้สึกว่าน้องรินเนี่ยถ่ายทอดอารมณ์ได้
โอ้
น้องแอนี่เสียงกังวาน
ครับ
เสียงกังวานเสียงใสตัวเล็กแต่ก็เสียงดี
เออเออเออ
น้องรินเสียงดีแล้วก็ร้องได้ชัดเจน แต่ว่าดูเหมือนจะเกรงๆหน่อยนะครับวันนี้ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ส่วนน้องแอ้ก็เพลงยากแต่ว่าเพลงยากที่ดูแล้วร้องง่ายกว่า เสียงแบบไม่ต้องเกรงไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่า
อืม ครับครับ
สิบห้า คะแนนนั้นมีมีความหมายมาก
เสียงอะไม่แพ้กันหรอกคู่เนี้ยเสียงไม่แพ้กันแต่น้องลินต้องหาเสน่ห์ในตัวเองเสน่ห์
ถ้าไม่มีเสน่ห์ให้ไปหาอาจารย์คง
ไม่ใช่ไปทำเสน่ห์ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะเสน่ห์ในที่นี้คือว่าเวลาร้องเพลงเนี่ยมันฟังแล้วแบบว่าโอ้โหเพราะจังเลยไม่อยากจะละสายตาจากลินเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อารมณ์เพลงถ้าเกิดหนูสถิตอยู่กับมันจริงๆเข้าใจเนื้อหาของบทเพลงจริงอะไรเงี้ยนั่นแหละจะเป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้กับน้องริน
ครับ น้องแอ้
แอ้แอ้แอ้ร้องเพลงเนี้ยพี่ว่าก็ใช้ได้นะคะแต่แอ้ร้องแก้วเป็นแก้วตลอดเลยอะ
ครับ นี่ไง
แก้วก็ให้เป็นแก้วอะไรเงี้ย
อืม
และการหายใจลมหายใจยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ละคำมันเป็นวักวักไปหน่อยเลยส่วนเรื่องการเดินเรื่องการ move เนี่ย movement บนเวทีเนี่ยพี่ก็เห็นด้วยค่ะแต่อย่าเยอะเพราะว่าอย่างเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงช้าเนี่ยบางทีเรากำลังแบบอินกับตรงนั้นน่ะแล้วมัวแต่เดินไปเดินมาเดินยันคำสุดท้ายอ่ะพี่เข้าใจป่ะ
โอเคครับ
ของลินแก้วเสียงอารมณ์ที่แสดงออกชอบหมด แค่ไปทำไงให้มันดูแบบมันดูผึ่งผาย ส่วนน้องแอ้น้องแอ้นี่จิ๋วแต่แจ๋วมากเลยนะ
ครับ แก้วรอพี่
เออเสียงก็ดีการร้องก็ดี แต่ไอเรื่องอารมณ์นี่ขาดไปนิดนึงมันขยี้อารมณ์ได้มากกว่านี้ มันเหมือนแบบเฮ้ยจะแต่งกับฉันไหมเนี่ยอะไรเงี้ยทำไมเธอไม่กลับมาแต่งฉันสักทีเนี่ยแก้วรออยู่นะวันนี้เป็นการสะสมเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ๆแนะนำไปก็ไปปรับปรุงนะฮะวันนี้
เหรอ อืม ครับ ปรับปรุงได้
ชีวิตคนมันก็เหมือนกับรถไฟเหาะมีขึ้นมีลงแต่น้องๆเลือกได้นะครับว่าเราจะสนุกไปกับมันหรือเราจะกรี๊ดหวาดกลัว
อืม
ภาษาจีนคือ เอ๊ะทำไมเขารู้อ่ะเขาเริ่มรู้ภาษาจีนแล้วเหรอ
ขึ้นมาลื่นทุกครั้ง
เล่อจ่อป่วยเชีย เล่อฮะเล่อแก ต่อไก่เล่อ
เอาเรื่องเสียงเนี่ยผมชอบน้องแอ้มากกว่านิดหน่อย ตรงที่ว่าน้องรินเนี่ยไม่ค่อยมีเสียงที่เป็นลมหรือเป็นเชส เวลาลงโน้ตต่ำแล้วเสียงมันไม่นุ่ม แต่น้องแอ้เนี่ยเนื้อเสียงเขาครบ แต่อันหนึ่งที่ไม่ดีทั้งคู่เลย แล้วก็ฝากบอกไปถึงนักน้องๆที่จะประกวดหรือแข่งขันร้องเพลงเลิกทีเถอะครับ
ครับ ครับ มันเป็นมันเป็นท่ามาตรฐานครับ
ลองไปสังเกตดูว่าศิลปินจริงๆอ่ะ เขาไม่ทำแบบนี้กัน เราต้องรู้สึกตามเพลงที่เราจะร้อง
อ่า
แล้วเราก็ถ่ายทอดออกมานะครับความสามารถมีอยู่แล้ว
เออ
ตีความเข้าใจเรื่องนี้แล้วก็พยายาม แสดงออกมาให้มัน ทันสมัยด้วยนะครับอันเนี้ยฝากด้วยแล้วกันขอบคุณครับ
อืม โอเคขอบคุณมากนะครับเราไปแก้ไขได้ลูกเอ้ย
เดี๋ยวเราจะกลับมาดูคะแนนกันแต่ตอนนี้เราไปพบกับโชว์พิเศษจากคุณปานธนพรกับแชมป์คนใหม่ของเรา
ครับ
ไม่ได้ยิง ไม่จริง ไม่ได้ก่อกำแพงเอาไว้ ไม่รังเกียจ ถ้าใครจะเดินเข้ามาทั้งนั้น คือฉันมันคนหัวใจมีแผล อาการแย่มาเมื่อวาน วันนี้ก็ยังวันวัน ไม่อยากจะหางานให้ใจ อยู่คนเดียวมันเหงาเท่าไร ดีกว่าคนใจร้ายเข้ามา มาทำให้เจ็บ ให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีฟรี อยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจ ก็ประคองตัวไป อย่างนี้ ถ้าเธอไม่ดี ไม่มีคงปลอดภัยสักกว่า ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย แชมพูสมุนไพรเทียร่ามะกรูดมะลิและโปรตีนไหม สโนเกิลสควาเลนเซรั่มครีม เป๊ปซี่ ปลากระป๋องโรซ่า ปั๊มน้ำมิตซูบิชิอิเล็กทริก กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน